สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ครับผม วันนี้วันออกพรรษาครับผมเนาะ สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ครับผม มื้อแลงครับผมเนาะ จะไปเบิงบั้งไฟพญานาคอยู่ที่หนองคายนะครับ มีไผโชคดีบ่เนาะครับผมเนาะเมื่อวานเลขออกครับ เก้าหกสอง บนครับ ล่าง ศูนย์ศูนย์ ครับผมเนาะบ่น่าเชื่อครับผมว่าเลขจะออก ศูนย์ศูนย์ แล้วก็บ่น่าเชื่อครับผมเนาะว่าเลขจะมาหกอีกครับผม เพราะว่า หก มาติดต่อกันแล้วห้าหกงวดติดต่อกันครับผมเนาะช่วงนี้ หก มาแรงนะครับ มื้อเช้านี้ครับผมเดินทางไปทำบุญที่วัดป่าพุทธรักษาครับผมเนาะเนื่องด้วยวันพระแล้วก็วันออกพรรษาครับผมมื้อเช้านี้คนก็เยอะมากครับผมเนาะคลิปนี้ครับผมจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับเป็นของ FC ภูเก็ตนะครับเพิ่นว่าปล่อยต่องวดครับผมเนาะเพิ่นโทรมาเมื่อคืนนี้ครับผมเพิ่นว่าเพิ่นถูกวิ่งทั้งบนทั้งล่างนะครับ ถูกวิ่งทั้งบนทั้งล่างนะครับ บนครับวิ่งเก้าครับผมเนาะนี่ครับผมบนวิ่งเก้าครับมาหลักร้อยครับผมเลขออก เก้าหกสอง นะครับ เก้าหกสอง นะครับนี่ครับให้สี่ออกศูนย์สี่หนึ่งให้หกออกแปดหกเจ็ดให้ศูนย์ออกหกศูนย์หกให้สามออกสามเจ็ดล่างครับให้ห้าครับออกหกหกห้าให้เก้าครับออกเก้าหกสองครับผมนี่ครับเพิ่นวิ่งเก้าครับผมบนครับผม ห้าหมื่น นะครับได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับผมเนาะรวมทุนครับส่วนวิ่งล่างครับผมเพิ่นวิ่งหมื่นหนึ่งครับผมเนาะวิ่งล่าง หนึ่งหมื่น ได้ สี่หมื่น ครับรวมทุนนะครับนี่ครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผมกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะก่อนอื่นครับมาดูเลขป้านีก่อนดีกว่าครับผมเนาะเพราะว่าผมลงคลิปไปแล้ว FC ทางช่องกับบ่เห็นเยอะมากครับผมเลขป้านีนะครับถูกทุกงวดนะครับถ้าใครจับคู่เป็นนะครับงวดที่แล้วครับผมเลขป้านีครับห้าหกแปดเก้าสองสามครับเก้าหกสองครับผมเนาะนี่ครับผมมาสามตัวครับผมงวดนี้ครับงวดนี้เลขป้านีครับสอง สาม ห้า หก เก้า ศูนย์นะครับเลขป้านีครับผมเนาะนี่ครับผมให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอครับช่วงนี้ครับผมเนาะหกมาแรงครับผมช่วงนี้ครับเพราะว่าหกมาบ่อยมากครับผมได้ยินข่าวว่าหกมาถึงสิ้นปีครับผมเนาะ มีเพิ่นแจ้งข่าวมาว่าพหัส อย่าลืมนะช่วงนี้หกมาบ่อยมากงวดต่อไปก็อย่าลืมหกนะครับผมเนาะ มี FC ทางช่องทักไลน์มาหาครับผมเพิ่นว่างวดต่อไปอย่าลืมหกเด้อครับผม คลิปนี้ครับผมเนาะจะเป็นของ FC ภูเก็ตครับวิ่งล่างตัวเดียวนะครับวิ่งล่างตัวเดียวครับงวดที่แล้วครับ FC ภูเก็ตครับจับคู่ให้ล่างครับไม่เข้านะครับเลขออกศูนย์ศูนย์นะครับนี่ครับจับคู่ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้านะครับ นี่ครับผมเนาะ ส่วนของอา อาจารย์รันพนมไพรครับผมเนาะนี่ครับ เสียดายมากครับผมเนาะเพิ่นว่าถ้าออกหกสองล่างนะได้หลายแสนครับผม นี่ครับ ถ้าออกหกสองล่างครับได้หลายแสนครับผมนี่ครับ วันนี้คำนวณก่อนถ้าออกล่างหกสองครับผมได้หลายแสนครับผมเพราะว่านี่ครับผมเพิ่นไหมา ล่างฟันที่หก หกสองเม็ดเดียวนะครับ เลขวิ่ง วี ไอ พี นะครับนี่ครับผมฟันหกสองเม็ดเดียวล่างแต่ว่าขึ้นบนครับผมเนาะ นี่ครับ แล้วก็ของแม่สารคามนะครับแม่สารคามครับผมเนาะให้หกสองสองหกล่างครับผมขึ้นบนนะครับ ของปู่สี่ศูนย์ครับของปู่สี่ศูนย์ หกสองตรงๆนะครับหกสองตรงๆครับหลักสิบบนครับหกกับสามหลักหน่วยครับสองเจ็ดเก้านะครับนี่ครับ ล่างเด่นศูนย์รองเจ็ดนะครับของปู่สี่ศูนย์ โอเคครับผมเนาะมาดูเลขของ FC ภูเก็ตดีกว่าครับผมเนาะ FC ภูเก็ตส่วนใครรอครับผมเนาะชุดบนครับผมเนาะ ถ้าใครรอชุดบนรอก่อนนะครับเพิ่นว่าอีกประมาณ สองสาม มือครับผมเนาะอีกประมาณ สองสาม วันนะพหัสเดี๋ยวพี่โทรหาครับผมนี่ครับ วันนี้เอาล่างไปก่อนครับ FC ภูเก็ตครับผมเนาะ เพิ่นว่าครับผมวิ่งบนครับผมแม่นดูครับผมเนาะวิ่งล่างก็ถือว่านี่ครับผมเนาะวิ่งล่างครับ นี่ครับให้เก้าออกแปด เก้าให้หนึ่งออกสอง หนึ่งให้สี่ออกสี่ หกให้แปดออกแปดให้แปดออกสอง แปดให้เก้าออกเก้า สี่ ให้เจ็ดออกสาม เจ็ดให้เจ็ดออกห้า เก้างวดนี้ไม่เข้านะครับให้ศูนย์ครับออกศูนย์ ศูนย์นะครับ ให้ศูนย์ครับออกศูนย์ ศูนย์ครับ นี่ครับ พอว่าครับผมเนาะเพิ่นว่าวิ่งบนนะมาหลักร้อยก็ได้พหัสแต่ว่าพี่ชอบวิ่งบนมากกว่าวิ่งล่างนะเพราะว่าล่างนะมีแค่สองตัวเองใช่ไหมครับเพราะว่าล่างออกแค่สองตัวบนออกสามตัวครับผมเนาะวิ่งบนโอกาสถูกเยอะกว่าครับผมเป็นแจงมากครับผมเนาะนี่ครับ ล่างออกศูนย์ศูนย์ครับ บนหนาเสื้อครับผมเนาะ ว่าจะออกศูนย์ศูนย์ครับผมไม่น่าเชื่อนะครับผม นี่ครับ ศูนย์ศูนย์ครับมาทั้งสองตัวครับผมเนาะ นี่ครับ งวดนี้ครับผมงวดนี้ครับผมเพิ่นว่า เพิ่นจะวิ่งล่างอีกหมื่นหนึ่งครับผมเนาะวิ่งบนห้าหมื่นเหมือนเดิมนะครับของ FC ภูเก็ตนะครับ นี่ครับผม FC ภูเก็ตนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเขียนเลขเพิ่นให้ FC ทางช่องครับผมเนาะพร้อมจับคู่ล่างให้สามคู่นะครับพร้อมจับคู่ล่างให้สามคู่นะครับของ FC ภูเก็ตนะครับ ล่างวิ่งที่ เดี๋ยว ล่างนะครับงวดนี้นะครับวิ่งที่ห้านะครับล่างงวดนี้วิ่งที่ห้านะครับ นี่ครับผมเพิ่นว่างวดนี้ล่างวิ่งห้านะพหัส นี่ครับผม ล่างวิ่งห้านะครับ ชุดจับคู่ให้นะครับชุดจับคู่ให้ ของ FC ภูเก็ตนะครับ FC ภูเก็ตครับ FC ภูเก็ตครับ มือแรกครับผมเนาะจะเดินทางไปที่จังหวัดหนองคายครับผมไปดูบั้งไฟพญานาคครับผมเนาะกลับไปท่องเที่ยวครับผมปกติครับผมเนาะ ส่วนใครเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าผมไปถือว่าไปเที่ยวครับผมเนาะ พาครอบครัวไปเที่ยวครับผม ที่หนองคายนะครับ วิ่งล่างตัวเดียวครับผมเนาะวิ่งล่างตัวเดียว วิ่งล่างตัวเดียวครับ เน้นย้ำกับ FC ทางช่องครับ ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก YouTube นะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมเด้อครับผมเนาะเพราะว่าเพจปลอมเฟซปลอมครับผมดึงคลิปผมจาก YouTube ไปลงนะครับแท้จริงแล้วผมไม่มีเพจนะครับแล้วก็ตอนนี้ Facebook ก็โดนแฮ็กนะครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับผมเนาะ แล้วก็กลุ่มปลอมก็เยอะแยะครับผมจะไปหลงเชื่อครับผม วิ่งล่างตัวเดียวครับงวดนี้ครับห้า เม็ดเดียวครับผมเนาะห้า เม็ดเดียวครับจับคู่ให้สามคู่นะครับจับคู่ให้สามคู่นะครับของ FC ภูเก็ตนะครับ จับคู่ให้สามคู่นะครับนั่นก็คือ ห้า หนึ่ง ห้า หก ห้า เจ็ดครับ ห้า หนึ่ง ห้า หก ห้า เจ็ดนะครับ ลงวันที่ หนึ่งทับหนึ่งหนึ่งทับหกเจ็ดครับ มื้อนี้ก็ วันออกพรรษาครับผมเนาะวันนี้วันออกพรรษาครับสิบห้าค่ำครับเดือนสิบเอ็ดนะครับ วันนี้วันพระครับผมเนาะ นี่ครับ วิ่งห้านะครับตรงกับป้านีไหมของป้านีก็มี ห้าหกสองสามเก้าศูนย์นะครับนี่ครับ ตรงกันไหม ห้าหกมีอยู่ ห้าหนึ่งไม่มีหนึ่งไม่มีเจ็ดครับผมเนาะนี่ครับ หรือว่าจะออกห้าหกหกห้าอีกนะครับบนเนี่ยครับผมเนาะ นี่ครับผม แคปหน้าจอครับผม วิ่งล่างตัวเดียวของ FC ภูเก็ตนะครับ วิ่งห้านะครับวิ่งห้าครับผมเนาะงวดนี้ครับ ส่วนวิ่งบนครับวิ่งบนของ FC ภูเก็ตนะครับวิ่งบนเพิ่นแจ้งข่าวแม่ครับผมเนาะเมื่อคืนนี้เพิ่นว่าอีกประมาณ สองสาม วันนะพหัส นี่ครับผมก็ตามนี้ครับ มาครับผมมาแคปหน้าจอเอาครับ กับสุดท้ายนี้ครับผมเนาะก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ